กินอาหารทะเลค่ะ แต่ว่าเป็นเมนูกุ้งถัง กุ้งนี่ต้องใช้มือนะคะทุกคน อืม อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับเมย์อีกเหมือนเดิมนะคะ เมย์คนเดิมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะตอนนี้ โอเค ในยุคที่ช่วงโควิดระบาดนะคะ ทุกคนตอนนี้มันกลับมาอีกแล้วค่ะ ไปทั่วทุกมุมของประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งเมย์เองนะคะก็ เกิดความคิดพิเรนนะคะ คืออยากกินอาหารทะเลค่ะ แต่ว่าเป็นเมนูกุ้งถังนั่นเองนะคะ ซึ่งกุ้งถังเนี่ยมันก็จะใส่ทั้งกุ้งปลาหมึกหอย ซึ่งเป็นอาหารทะเลล้วนเลยนะคะ เมย์ก็เลยคิดว่า เมย์จะไม่เดินไปตลาดค่ะ แต่ว่าเมย์จะไปซื้อที่แมคโครนั่นเองค่ะ ก็ของทุกอย่างที่เมย์ซื้อนะคะ เมย์ก็ไปซื้อมาจากแมคโครนะคะ ส่วนใครที่ขาดเหลืออะไรนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ส่วน ของบางอย่างที่แมคโครไม่มีนะคะ อย่างเช่นมันกุ้งเสวยนะคะ ก็ไปซื้อได้จากท็อปนะคะทุกคน สำหรับคนที่อยากทานอาหารทะเล แต่ว่าไม่อยากเดินเข้าไปในตลาด เพื่อที่จะไปซื้ออาหารทะเลเองนะคะ แมคโครมีขายค่ะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำนะคะ มันก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะมีกะทิชาวเกาะนะคะ ก็มีซื้อมาเป็นแบบว่า สองยี่ห้อเลย รสดี เอ๊ะ อร่อยดีนะคะ กับกะทิชาวเกาะนะคะ ก็เมย์ก็เอามาสองกล่องนะ เผื่อไม่พอนะคะ เมย์ก็ซื้อกุ้งแล้วก็หอยมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ เป็นพริกเผานะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับค่ะ มีพริกป่นค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ ผงปาปริก้านะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ มันกุ้งเสวย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเนยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็นำกุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยนะคะ มาทำการลวกให้สุกก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ทุกคนค่อยเอาไปต้ม ไม่งั้นนะคะ เดี๋ยวตัวอาหารทะเลของเราเนี่ย มันจะมีกลิ่นคาวนะคะ ค่ะทุกคนเราก็มาถึงขั้นตอนการลวกกุ้งกันแล้วนะคะ วัตถุดิบที่เมย์ใช้เนี่ยก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้งก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ตัวใหญ่ๆ เราก็เอามาทำการลวกให้มันสุกก่อนนะคะ หอยเมย์ก็จะเลือกเป็นหอยที่เขา ปอกแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นหอยแมลงภู่ค่ะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ปลาหมึกนะคะ เมย์ก็เลือกเป็นปลาหมึกแช่แข็งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เป็นปลาหมึกที่เขาหั่นบั้งมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ ส่วนกุ้งนะคะ ก่อนที่จะเอาลงไปต้มนะคะ เมย์ก็ขอแนะนำก่อนว่าจะต้องเอาไป แกะขามันก่อนนะคะ ไอ้ตรงก้างตรงเนี้ยค่ะ ที่ห้อย แล้วก็ตัดหนวดทิ้งนะคะ เพื่อที่กุ้งเนี่ยจะได้สะอาดนะคะ แล้วก็นำไปล้างก่อนที่เอามาต้มนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็ขอตัวไปล้างก่อนค่ะ แน่ๆมาแล้วค่ะ หลังจากที่เราแกะทำกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ ตัดขามันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพอน้ำใกล้จะเดือดแล้วเนี่ยนะคะ เมย์ก็ขอเอาเกลือนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ดับดับคาว สำหรับบ้านใครนะคะ ที่มีพวกตะไคร้หรือว่าใบมะกรูดที่จะใช้ในการดับคาว พวกในการต้มอาหารทะเลนะคะ ก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนน้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอากุ้งไปต้มกันเลยค่ะ แล้วก็หอยนะคะ ก็ปลาหมึกค่ะ แล้วก็รอให้ทุกอย่างนะคะ สุกได้ที่ก่อนค่ะทุกคน ไม่แนะนำว่าปลาหมึกนะคะ เราไม่ต้องลวกนานมากนะคะ ลวกแค่พอให้มันสุกนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เหนียวค่ะ เดี๋ยวกุ้งเรารออีกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเผื่อตรงข้างในมันเนี่ยจะไม่สุกนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เราแน่ใจแล้วนะคะ ว่ากุ้งเนี่ยสุกแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาถึงขั้นตอนการทำนะคะ ก็ทำการใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่กระเทียมสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการใส่พริกเผาลงไปค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเราก็ใส่มันกุ้งเสวยลงไปนะคะ เมย์ขอใช้ช้อนตวงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ คนเลยค่ะ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะคะทุกคน ค่ะทุกคน หลังจากที่เราคนจนน้ำพริกเผากับมันกุ้งนะคะ หอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็ทำการใส่ผงปาปริก้าลงไปค่ะ ทุกคน มันไม่ออกนะคะ งั้นเดี๋ยวเมย์เปิดฝาเลยแล้วกันนะคะ อืม โอเค ค่ะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการใส่กะทิลงไปค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอใส่หมดไปก่อนหนึ่งกล่องนะคะ โอเค แล้วเราก็คนเลยค่ะ เดือดปุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอลองชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเมย์จะขอใส่เกลือเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะเหมือนจะอ่อนเค็ม โอเคค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลไปนะคะ แม้ความหวานจะได้จากตัวน้ำพริกเผานะคะ แต่ว่ายังไงเราก็เติมน้ำตาลไปอีกหน่อยก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนต่อมานะคะ เราก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มความเผ็ดนะคะ พริกป่นนี้ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคน เอาแค่แบบพอดีพอดีพอนะคะ คนเลยค่ะ เพิ่มผงปาปริก้าไปอีกนิดนะคะ เมย์ชอบความแบบความแซ่บๆนะคะ มันจะได้รสชาติแบบว่าเข้มๆนะคะ <laughs> ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมา แต่เหมือนมันจะเข้ม เหมือนมันจะงวดไปนิดนึงนะคะ เมย์จะขอเติมกะทิไปอีกนิดนึงนะคะทุกคนโอเค คนให้เข้ากันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ตัวน้ำ น้ำกุ้งถังนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไปเทใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากเราจัดใส่จานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำพริกแกงเนี่ยราดอีกทีนึงนะคะ เพราะว่ามันจะได้ชุ่มๆค่ะ นี่ค่ะ ราดเพิ่มไปเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาลองชิมกันค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอชิมหอยก่อนนะคะ อืม ทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองปลาหมึกกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ อืม ใช้ได้เลยค่ะ ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกุ้งกันนะคะ นี่ค่ะ กุ้งนี่ต้องใช้มือนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าใช้ช้อนเนี่ยมันก็จะลำบากนะคะ ในการกิน จัดเต็มไปเลยค่ะ เราอยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะภาพลักษณ์หรือเสียภาพลักษณ์อะไรนะคะทุกคน ไม่ค่อยจะได้กินกุ้งนะคะ เลยแกะกุ้ง ลืมวิธีแกะกุ้งไปแล้วนะคะ <laughs> อุ๊ย คน เพื่อความฉ่ำฉ่ำซอสนะคะทุกคน เมย์จะเอาน้ำจิ้มมาราดอีกทีนึงนะคะ ค่ะ กินแล้วนะ อืม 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 อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเมย์ขออนุญาต เอามาราดอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ไปตักน้ำซอสมาราดนะคะ อืม อร่อยมาก ปลาหมึกอีกคำค่ะทุกคน อืม การกินกุ้งถังให้อร่อยนะคะ เมย์แนะนำว่ากินไปนะคะ เราต้องราดแบบ ซอส ก็คือตัวพริกแกงนะคะ ให้มันฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ เวลากินเข้าไปนะคะ อืม ฟินค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเมย์ขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้เมย์ทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เมย์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวไปกินกุ้งก่อนนะคะ